เห็นทนายเขาอ้างว่าก่อนหน้านี้ได้พานานาไรบีนาเข้าไปรอมอบตัวก่อนแล้วแต่แต่แต่ตำรวจไม่ยอมมารับตัว สรรเสริญนักข่าวมือถือจนกระทั่งวันนี้ที่ตำรวจเข้าไปบุกจับนานาที่บ้านย่านพระโขนงแหม่คุณขาบางทีก็เขี่ยให้ดราม่าปะคุณนะพาเขาไปมอบตัวแล้วแต่แต่แต่ตอนนั้นนะเจ้าหน้าที่อาจจะยังตรวจสอบอยู่เลยอาจจะยังไม่จับทันทีพอมาอีกวันเขาตรวจสอบพบข้อมูลเขาก็แค่ไปเชิญไปรับตัวถึงบ้านอาจจะไม่ได้มีอะไรรุนแรงก็ได้แต่สุดท้ายปลายทางก็เป็นข่าวถูกจับอยู่ดีแหละกรณีตำรวจบุกจับนานาไรบีนาคาบ้านพักย่านพระโขนงตามหมายจับข้อหาพรกกู้เงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนและฉ้อโกงทั้งนี้จากการพูดคุยสอบถามคุณนานาเธอยังมีความกังวลเรื่องของลูกเรื่องการประกันตัวและเรื่องงานแต่สุดท้ายรู้ไหมทั้งหมดทั้งมวลคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็กยิ่งอยู่ในวัยรับรู้สิ่งต่างๆและนักข่าวก็นะขอร้องเถอะไว้หน้าเด็กเขาหน่อยอย่าปั่นข่าวลงให้มากกว่านี้เลยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายเถอะสรรเสริญนักข่าวมือถือ บางคนบางคอมเมนต์ซ้ำเติมเขาเหมือนจะเหยียบเขาให้จมดิน สรรเสริญนักข่าวมือถือไม่ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวเลยทั้งที่วันนี้เขาได้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดพวกเราเองควรจะมีที่ให้เขายืนบ้างไม่ใช่ไปด่าเขาหรือพิมพ์เพื่อความสะใจคนแบบนี้วนอยู่กับสิ่งเดิมๆเรื่องเดิมๆจิตใจก็จะอยู่ในแง่ลบคนพวกนี้ไม่มีทางคิดบวกได้ทั้งเพื่อนรอบตัวทั้งสังคมที่เขาอยู่ณขณะนี้ก็ลงโทษเขาน่าจะมากเพียงพอแล้วเว้นพื้นที่ให้เขายืนแล้วคนนอกอย่างพวกเราก็รู้จักเขาจากข่าวจากผลงานก็แค่มอบพลังใจให้เขาให้เขาต่อสู้ดิ้นรนใช้หนี้จนสำเร็จถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรแต่แต่แต่ก็ไม่ควรจะไปซ้ำเติมหรือด่าทอเขาเหมือนคุณเป็นผู้เสียหายเองทุกคนนะมีสิทธิ์ผิดพลาดแต่แต่แต่เมื่อล้มได้ก็ต้องลุกขึ้นมาได้เป็นหนี้ได้ก็ต้องใช้คืนได้แม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีแต่ถ้าสู้ถ้าตั้งใจถ้าพยายามยังไงก็ต้องใช้คืนได้แหละเป็นกำลังใจให้คุณนานา ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น สรรเสริญนักข่าวมือถือในปัจจุบันนะนะถามในเถอะตอนนี้มีด้วยเหรอไอคนที่จะรักษาคำพูดรักษาคำสัญญามันหายากยากจนนี่คิดว่ามันไม่มีอีกแล้วอะเอาจริงๆก็เข้าใจที่ฝ่ายหญิงเขายอมก็เพราะความรักแต่แต่แต่ยังไงสติก็ต้องมาก่อน สรรเสริญนักข่าวมือถือไอ้การลาออกจากงานไม่ใช่เรื่องดีผู้หญิงอ่ะถ้าหาเงินเองได้ก็จะมีที่ยืนมีปากมีเสียงแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยถ้าวันหนึ่งผู้ชายมันหมดรักเพราะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นี่แหละเป็นบทเรียนของผู้หญิงทุกคนที่มีงานขอร้องล่ะอย่าลาออกเด็ดขาดเพราะถ้าลาออกถ้าผู้ชายทิ้งเราคือหมดทุกอย่างเลยนะไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเองมีใครได้ดูโหนกระแสตอนอดีตแอร์โฮสเตสสาวช้ำรักหลังทิ้งอนาคตทิ้งอาชีพเพื่อเป็นแม่บ้านให้สามีนักบินแต่แต่ แต่สุดท้ายถูกนอกใจ แถมทิ้งภาระให้ จงอย่ามั่นใจในอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง เพราะแม้แต่จะได้ขึ้นชื่อว่ารักกันมากแค่ไหนอะถ้าคนเรามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนกันดื้อๆ โดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรเตือนเลย แล้วคนที่จะลำบากอะก็คือเรา เรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลสอนให้รู้ว่า อย่าฝากชีวิตไว้กับคนอื่น ไม่ว่าจะกับใครก็ตาม สรรเสริญนักข่าวมือถือ